ค่ะวันนี้ก็พบกับครูนิชาภารักสัตว์เหมือนเดิมนะคะเราก็อยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะกระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศค่ะซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ นี่ค่ะการหมุนเวียนอากาศของโลกนะคะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้นะคะมาตรฐานว 3.2 ค่ะตัวชี้วัดว 3.2 ม 6/8 นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้ก็คือ1นะคะอธิบายการหมุนเวียนของอากาศที่เป็นผลมาจากความแตกต่างของความกดอากาศได้ค่ะ2นะคะปฏิบัติกิจกรรมแบบจำลองการเคลื่อนที่ของอากาศอย่างรวมพลังด้วยความใฝ่รู้พอเพียงและมุ่งมั่นได้ค่ะ3นะคะสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของอากาศได้และข้อสุดท้ายนะคะเป็นผู้มีความใฝ่รู้และมุ่งมั่นค่ะ นะคะเข้าสู่เรื่องของเรากันเลยนะคะลองสังเกตที่วิดีทัศน์นี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมคะว่าดอกหญ้ามีการเคลื่อนที่แต่โดยปกติแล้วดอกหญ้าเนี่ยเขาเคลื่อนที่ด้วยตัวเขาเองหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรมาทำให้เขาเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ นักเรียนคิดว่าอะไรที่ทำให้ดอกหญ้าเกิดการเคลื่อนไหวขึ้น ถูกต้องค่ะสิ่งนั้นก็คือลมนะคะ แล้วลมเกิดจากอะไรกัน จำได้ไหมเอ่ยนะคะ ลม ถูกต้องค่ะก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะแล้วอากาศเนี่ยมีกระบวนการในการเคลื่อนที่ได้อย่างไรเราลอง ทบทวนความรู้กันนิดนึงนะคะอากาศเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ ค่ะอากาศเนี่ยเคลื่อนที่นะคะจากความแตกต่างของความกดอากาศนั่นเองแต่ว่าไอ้ตัวความแตกต่างของความกดอากาศเนี่ยทำให้อากาศมีการเคลื่อนที่ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมนะคะเพื่อหาคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมของเรานะคะกิจกรรมแบบจำลองการเคลื่อนที่ของอากาศค่ะวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ1นะคะขวดน้ำพลาสติกใสขนาด 1.5 ลิตร 2 ขวดนะคะ2แผ่นพลาสติกใส1แผ่น3น้ำร้อน1ลิตร4น้ำแข็งบดนะคะ200 กรัมค่ะแล้วก็5นะคะธูป5ดอก6ไฟแช็กนะคะ7คัตเตอร์และ8เทปกาวนะคะ สำหรับขั้นตอนในการทำการทดลองนะคะ 1. ให้นักเรียนร่วมกันแบ่งกลุ่มนะคะโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยเจาะรูนะคะข้างขวดน้ำพลาสติกทั้ง2ขวดให้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง4เซนติเมตรโดยสูงขึ้นมาจากก้นขวดนะคะ10เซนติเมตรหลังจากนั้นนะคะให้ตัดแผ่นพลาสติกใสให้มีขนาด20 x 30เซนติเมตรแล้วม้วนนะคะให้เป็นทรงกระบอกที่มีขนาดพอดีกับรูที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่นี้หลังจากนั้นติดด้วยเทปกาวนะคะ แล้วทำอะไรต่อนะคะใส่น้ำร้อนลงไปในขวดใบที่1นะคะแล้วใส่น้ำแข็งลงในขวดใบที่2โดยให้ความสูงจากก้นขวดนะคะประมาณ 6-7 เซนติเมตรแล้วใช้แผ่นพลาสติกนะคะเชื่อมขวดทั้ง2นะคะที่รูที่เราเจาะไว้นั่นเองนะคะอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างขึ้นให้ดูนะคะต่อมานะคะใช้ธูปนะคะจี้ที่ตรงกลางแผ่นพลาสติกใสให้ทะลุนะคะทะลุด้านเดียวพออย่าให้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะทะลุให้อยู่ในทรงกระบอกของเราที่สร้างขึ้นนะคะสอดธูปเข้าไปแล้วสังเกตการเคลื่อนที่ของควันหลังจากนั้นบันทึกผลค่ะ5นะคะทำการทดลองซ้ำคล้ายกับกระบวนการเมื่อกี้นี้เลยแต่ว่าเราจะเปลี่ยนนะคะให้เป็นน้ำร้อนทั้ง2ขวดเมื่อสักครู่นี้จะเป็นน้ำแข็ง1ขวดน้ำร้อน1ขวดแต่ครั้งนี้เราจะใช้น้ำร้อนเหมือนกันทั้ง2ขวดเลยนะคะแล้วให้สังเกตการเคลื่อนที่ของควันธูปและบันทึกผลข้อที่6นะคะนำเสนอผลการทดลองแล้วก็ร่วมกันอภิปรายในชั้นเรียนค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะนี่คือลักษณะนะคะตัวอย่างอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะขวดน้ำเจาะรูนะคะจากก้นขวดสูงขึ้นมาประมาณ10เซนนะคะโดยมีความกว้างนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4เซนประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาแผ่นใสนะคะขดเป็นทรงกระบอกเพื่อเชื่อมกันระหว่างขวด2ขวดเวลาทดลองก็เอาธูปจี้ลงไปตรงกลางนะคะให้อยู่ในบริเวณทรงกระบอกอย่าจี้ทะลุไปนะคะเดี๋ยวเราจะสังเกตเห็นไม่ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะตารางที่เราจะใช้บันทึกผลการมีลักษณะประมาณนี้เนาะนะคะตารางนะคะแสดงลักษณะการเคลื่อนที่ของควันธูปเมื่อทำการทดลองนะคะระหว่างน้ำร้อนและน้ำแข็งและน้ำร้อนกับน้ำร้อนนะคะโดยชุดการที่1นะคะจะเป็นชุดการทดลองของน้ำร้อนกับน้ำแข็งแล้วเราก็บันทึกลักษณะการเคลื่อนที่ของควันธูปที่สังเกตได้ลงไปเลยค่ะแล้วก็2นะคะเป็นการทดลองชุดที่2ก็คือใส่น้ำร้อนกับน้ำร้อนสังเกตควันธูปแล้วก็บันทึกลงในตารางค่ะ มาดูกันที่ปัญหานะคะก่อนจะไปทำกิจกรรมกันนะคะมาดูว่านักเรียนคิดว่าปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไร ทบทวนนะคะ สิ่งที่เราสงสัยเมื่อตอนต้นคาบก็คือนี่ค่ะความแตกต่างของความกดอากาศทำให้อากาศมีการเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ มาดูสมมุติฐานของเรากันค่ะนักเรียนคิดว่าเมื่อความกดอากาศแตกต่างกันใน2บริเวณอากาศจะมีการเคลื่อนที่อย่างไร อาจจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าให้เราลองสังเกตจากผลการทดลองนะคะ ว่าอากาศจะเคลื่อนที่จากความกดอากาศสูงไปความกดอากาศต่ำจริงหรือไม่ อันนี้ต้องพิสูจน์ผ่านกิจกรรมนะคะ เชื่อเลยไม่ได้นะ ข้อที่3นะคะ ถ้าความกดอากาศเท่ากันใน2บริเวณ อากาศจะเคลื่อนที่อย่างไร นี่เป็นสมมุติฐานให้เราลองคิดเล่นนะคะ ถ้าเท่ากันเคลื่อนที่ไหม นะคะ อาจจะอยู่นิ่งกับที่หรือมีการเคลื่อนที่เล็กน้อยจริงหรือเปล่าก็ต้องทดลองนะคะ เพื่อให้เห็นภาพให้เห็นพิสูจน์ให้เห็นไปเลยว่าจริงไหมนะคะ นี่เป็นแค่สมมติฐานเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเพื่อหาคำตอบกันเลยค่ะ ว่าสมมติฐานของเราเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า สำหรับกิจกรรมการทดลองนะคะ การเคลื่อนที่ของอากาศ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. ขวดน้ำนะคะ ขนาด 1.5 ลิตร 2 ใบค่ะ 2. น้ำร้อน 3. น้ำแข็ง 4. แผ่นใสนะคะ 5. ธูป 5 ดอก 6. ไฟแช็กค่ะ 7. เทปใส และสุดท้ายคือคัตเตอร์นะคะ มาดูวิธีการทดลองกันนะคะ อันดับแรกนะคะนำขวดที่เราเตรียมมาเนี่ยเจาะรูนะคะ โดยเราจะวัดจากก้นขวดขึ้นมาประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เจาะรูให้เป็นวงกลมนะคะ โดยวงกลมของเราจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ประมาณ 4 เซนติเมตรค่ะ ถ้าเจาะแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ โดยเราจะเจาะทั้ง2ขวดเลยนะคะ ลักษณะจะได้ออกมาแบบนี้เนาะนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะนำแผ่นพลาสติกใสของเราเนี่ยนะคะ ม้วนให้เป็นทรงกระบอกนะคะ เพื่อ เชื่อมนะคะ ระหว่างขวด2ขวด โดยให้ทรงกระบอกของเรามีขนาดที่พอดีกับรูนะคะ รูที่เราเจาะไว้ พอได้ขนาดที่พอดีแล้วนะคะ เราก็ทำการติดเทปใสนะคะ ลงไปเพื่อล็อกเขาไว้ให้อยู่ทรงประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับชุดการทดลองที่1นะคะ เราก็จะนำขวดที่เราตัดไว้แล้วเนี่ยเติมน้ำร้อนนะคะ ลงไปในขวดใบที่1ค่ะ ระยะความสูงจากก้นขวดนะคะ 6-7 เซนติเมตรและขวดใบที่2นะคะ เติมน้ำแข็งลงไปค่ะ ระยะความสูง 6-7 เซนติเมตรเช่นเดียวกัน ถ้าเราเติมใบที่1เท่าไหร่ ใบที่2ก็เติมให้เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาค่ะนำแผ่นพลาสติกใสที่เราเตรียมไว้นะคะ เชื่อมระหว่างรูของขวดทั้ง2ใบในลักษณะนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราทำการจุดธูปนะคะ แล้วก็จี้ธูปไปบริเวณตรงกลางแผ่นพลาสติกใส หลังจากนั้นสังเกตลักษณะควันธูปที่เกิดขึ้นในขวดทั้ง2ใบค่ะ นักเรียนนำธูปจี้ไปที่บริเวณกลางแผ่นพลาสติกใสนะคะ จากนั้นสังเกตลักษณะการเคลื่อนที่ของควันธูปค่ะ ค่ะสำหรับชุดการทดลองที่2นะคะก็จะทำคล้ายกับชุดการทดลองแรกเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนน้ำนะคะในขวดทั้ง2โดยจากเดิมที่เป็นน้ำร้อน1ขวดและน้ำแข็ง1ขวดเนี่ยในตอนนี้เราจะใช้น้ำร้อนทั้ง2ขวดเลยนะคะหลังจากนั้นก็เซตอุปกรณ์ตามเดิมนะคะใช้แผ่นใสทรงกระบอกของเราเชื่อมขวดทั้ง2ไว้แล้วก็จุดธูปนะคะใส่ไปตรงกลางหลังจากนั้นนักเรียนก็สังเกตนะคะการเคลื่อนที่ของควันธูปในขวดได้เลยค่ะ นักเรียนสังเกตทิศทางการเคลื่อนที่ของควันธูปในแผ่นพลาสติกใสนะคะ สังเกตและบันทึกผลการทดลองที่ได้เลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทดลองของเราเป็นไปตามสมมติฐานหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะตัวอย่างนะคะผลการทำกิจกรรมของเพื่อนเรากันเลยค่ะมาดูที่ตารางบันทึกผลการทดลองนะคะแสดงลักษณะการเคลื่อนที่ของควันธูปเมื่อทำการทดลองนะคะระหว่างน้ำร้อนกับน้ำแข็งและน้ำร้อนกับน้ำร้อนนะคะมาดูที่ชุดการทดลองที่1ค่ะน้ำร้อนกับน้ำแข็งลักษณะควันธูปที่สังเกตได้นะคะควันธูปจะเคลื่อนที่นะคะไปยังขวดที่ใส่น้ำร้อนแล้วลอยตัวสูงขึ้นนะคะผลการทดลองชุดที่2นะคะน้ำร้อนกับน้ำร้อนสังเกตเห็นว่าควันธูปนะคะเคลื่อนที่น้อยมากนะคะหรือบางกลุ่มเนี่ยก็ลอยนิ่งอยู่กับที่เลยนะคะนี่คือตัวอย่างผลการทดลองนะคะ ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์นะคะช่วยกันตอบคำถามหลังจากการทำกิจกรรมของเรากันค่ะว่าในชุดการทดลองที่1นะคะน้ำร้อนกับน้ำแข็งควันธูปมีการเคลื่อนที่อย่างไร จากที่เราสังเกตมานะคะเราก็จะพบว่าควันธูปนะคะเคลื่อนที่ไปยังขวดที่มีน้ำร้อนแล้วเขาก็จะลอยตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วคิดว่าเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ลองคิดก่อนนะคะจินตนาการตาม นะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากการทดลองชุดที่1ของเราเนี่ยนะคะขวดหนึ่งเป็นน้ำร้อนอีกขวดเป็นน้ำแข็งนะคะแน่นอนว่าขวดทั้ง2ใบนี้จะมีอุณหภูมิของอากาศที่แตกต่างกันนะคะและเมื่ออุณหภูมิของอากาศแตกต่างกันความกดของอากาศก็แตกต่างกันด้วยทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศขึ้นในชุดการทดลองที่1นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะชุดการทดลองที่2นะคะน้ำร้อนกับน้ำร้อนควันธูปมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ นึกภาพตามเมื่อกี้น้ำร้อนเหมือนกันทั้ง2ขวด นะคะอย่างที่เราสังเกตไปจากตารางบันทึกผลเนาะนะคะควันธูปเคลื่อนที่น้อยมากหรือว่าลอยอยู่นิ่งกับที่ไปเลยนะคะในการทดลองชุดที่2นะคะแล้วสาเหตุของเขาเนื่องมาจากอะไรล่ะ แน่นอนนะคะน้ำร้อนกับน้ำร้อนเป็นบริเวณที่ อุณหภูมิเท่ากันทั้งสองที่ถ้าเราใส่น้ำร้อนอุณหภูมิเท่ากันนะคะพออุณหภูมิเท่ากันสิ่งที่ตามมาคือความกดของอากาศนะคะก็จะเท่ากันใกล้เคียงกันหรือไม่แตกต่างกันนั่นเองนะคะพอไม่แตกต่างกันควันธูปก็เลยไม่ค่อยไปไหนนะคะอยู่นิ่งกับที่เลย นะคะแล้วนักเรียนคิดว่าอุณหภูมิกับความกดอากาศเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง นะคะอย่างที่เราเห็นเนาะนะคะในขวดน้ำร้อนเนี่ยมีอุณหภูมิสูงถูกไหมคะแต่ว่าอากาศนะที่อยู่ในขวดน้ำร้อนเขาลอยตัวสูงขึ้นนะคะการที่อากาศลอยตัวสูงขึ้นนั่นหมายความว่าในบริเวณนั้นความกดอากาศจะต่ำนะคะอากาศก็เลยลอยตัวได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าในขวดที่มีน้ำแข็งหรือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะอากาศอุณหภูมิต่ำเนี่ย หนูจะเห็นว่าควันธูปจมตัวลงนะคะนั่นหมายความว่าอากาศบริเวณนั้นมีความกดอากาศสูงนะคะทำให้อากาศลอยต่ำนะคะเอาใหม่เนาะในอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะความกดอากาศจะสูงเขาก็เลยจมตัวลงนั่นเองค่ะตรงนี้เนาะอุณหภูมิกับความกดอากาศนะคะอุณหภูมิสูงความกดอากาศต่ำอากาศยกตัวอุณหภูมิต่ำความกดอากาศสูงอากาศจมตัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะสรุปผลการทดลองนี้ได้อย่างไร จะเห็นว่าจากการทดลองนะคะในขวดที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันทำให้เกิดความกดอากาศที่แตกต่างกันอากาศจะเคลื่อนที่นะคะจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำค่ะ ในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะคะความกดอากาศจะต่ำส่วนในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำความกดอากาศจะสูงค่ะ แล้วก็ถ้าทั้งสองบริเวณมีความกดอากาศเท่ากันนะคะอากาศจะเคลื่อนที่ได้น้อยหรือว่าอยู่นิ่งกับที่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะอากาศมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะในบริเวณที่มีความกดอากาศแตกต่างกัน นะคะอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำค่ะ แล้วก็เราจะเอาผลการทดลองนี้นะคะไปอธิบายสภาพอากาศของโลกได้อย่างไร ในการหมุนเวียนของอากาศเนี่ยมีผลกับสภาพอากาศของโลกยังไงบ้างคะ การเคลื่อนที่ของอากาศนะคะก็จะไปส่งผลต่อไปนะคะทำให้ในแต่ละบริเวณของโลกเนี่ยมีลักษณะลมฟ้าอากาศที่แตกต่างกันสภาพอากาศก็จะแตกต่างกันตามไปด้วยค่ะ ต่อมานะคะคำถามสำคัญนะคะที่ถามไปเมื่อต้นคาบเลยว่า เจ้าความแตกต่างของความกดอากาศเนี่ยทำให้อากาศมีการเคลื่อนที่ได้อย่างไร ลองประมวลผลนะคะจากการทดลองของเราเนาะว่าสรุปแล้วความกดอากาศทำให้อากาศเคลื่อนที่ได้ยังไงนะคะ เรามาลองหาคำตอบกันจากภาพนี้เลยนะคะนี่คือภาพการหมุนเวียนของอากาศนะคะเนื่องจากความแตกต่างของความกดอากาศค่ะโดยภาพซ้ายมือนะคะจะแสดงบริเวณที่มีความกดอากาศสูงส่วนภาพขวามือนะคะจะแสดงบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำค่ะแล้วอากาศมีการเคลื่อนที่ยังไงนะคะเรามาลองดูกันนะคะ ถ้าพิจารณาการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบนะคะอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงฝั่งซ้ายมือนะคะไปสู่บริเวณที่มีความกดอากาศต่ำฝั่งขวามือค่ะแต่หลังจากนั้นนะคะบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำเนี่ยพอความกดอากาศต่ำอากาศก็จะเกิดการยกตัวสูงขึ้นนะคะในแนวดิ่งดังนั้นถ้าหากบริเวณนั้นเนี่ยมีความชื้นอยู่ด้วยนะคะอากาศที่มีความชื้นต่างๆก็จะยกตัวนะคะสูงขึ้นทำให้เกิดเป็นบริเวณที่มีเมฆมีฝนนั่นเองนะคะทีนี้อากาศในบริเวณนี้ก็เกิดการไหลเวียนนะคะต่อไปพอเข้าสู่บริเวณที่มีความกดอากาศสูงอากาศก็จะเกิดการจมตัวลงค่ะพอจมตัวลงก็จะส่งผลให้อากาศบริเวณนั้นนะคะแห้งและปลอดโปร่งนั่นเองค่ะแต่ว่าสรุปหลักๆแล้วความต่างของความกดอากาศนะคะจะทำให้อากาศเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปสู่บริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะคะ ค่ะมาดูที่ภาพนี้นะคะแสดงการหมุนเวียนอากาศของโลกโดยสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นอยู่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าหย่อมความกดอากาศค่ะมักจะเห็นในแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะโดยสัญลักษณ์ตัว H เนี่ยจะแสดงถึงหย่อมความกดอากาศสูงและสัญลักษณ์ตัว L จะแสดงถึงหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณตัว H หรือความกดอากาศสูงจะมีลูกศรนะคะที่เคลื่อนที่ออกจากตัวใจกลางนะคะหย่อมความกดอากาศสูงนั่นเองโดยสัญลักษณ์ที่เขาใช้เนี่ยเขาย่อไว้ว่า PGF นะคะ สิ่งนี้ล่ะค่ะคือแรงนะคะใช้แทนแรงนะคะตัวนี้คือแรงที่เกิดจากความลาดชันของความกดอากาศนะคะหรือว่า pressure gradient force นะคะก็เลยย่อเป็น PGF นะคะดังนั้นถ้าถามว่าแรงที่เกิดจากความลาดชันของความกดอากาศคืออะไรนักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมคะว่าแรงแรงนี้คืออะไร ถูกต้องค่ะ มันก็คือแรงนะคะที่ทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่นะคะในบริเวณที่มีความกดอากาศที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ แล้วแรงนี้นะคะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ถ้าหากว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีความลาดชันมากนะคะ อากาศก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมาก แต่ถ้าหากว่าอากาศบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ ความกดอากาศบริเวณนั้นมีความลาดชันน้อยล่ะ อากาศจะเคลื่อนที่ในลักษณะไหน ถูกต้องค่ะ ถ้ามีความลาดชันน้อย อากาศก็จะเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วที่น้อยลง หรือว่าเคลื่อนที่ได้อย่างช้าๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะนะคะ การเคลื่อนที่ของอากาศค่ะ ก็เดี๋ยวให้เรียนรู้สัญลักษณ์นี้ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ H และ L นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราพิจารณาการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวดิ่งนะคะ ลักษณะลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นในแนวดิ่งเนี่ย พิจารณาได้ยังไงบ้าง ในบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ นักเรียนคิดว่าลักษณะลมฟ้าอากาศในบริเวณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ลองนึกตามนะ ความกดอากาศต่ำ อากาศยกตัว ถูกต้องค่ะ เมื่ออากาศยกตัวนั่นหมายความว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ แล้วอากาศยกตัวยกความชื้นขึ้นไปด้วย ก็จะมีเมฆปกคลุมมากนั่นเอง ต่อมานะคะ ถ้าเป็นบริเวณที่มีความกดอากาศสูงล่ะคะ สภาพอากาศจะเป็นยังไงบ้าง ความกดอากาศสูง อากาศกดตัวใช่ไหมคะ คิดตามเลย สภาพอากาศในบริเวณนั้นนะคะจะเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ อากาศจะจมตัวลงเพราะความกดมันเยอะเนาะนะคะ พออากาศจมตัวเกิดอะไรขึ้นความชื้นต่างๆก็ระเหยไปไม่ค่อยได้นะคะ บริเวณนั้นก็จะมีท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งแล้วก็มีเมฆน้อยนั่นเองค่ะ ตอนนี้2หัวข้อนี้จะพิจารณาในแนวดิ่ง ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบล่ะ นักเรียนคิดว่าจะเกิดสภาพอากาศในลักษณะใด ยืนอยู่ที่บ้าน มีลมพัดปุ๊บ นั่นเลยค่ะ สำหรับการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบนะคะ สภาพอากาศที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบเลย ยกตัวอย่างก็จะเป็นเรื่องของลมค่ะ ลมบก ลมทะเล หรือว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือ ลมตะวันตกเฉียงใต้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของอากาศก็จะสามารถช่วยระบุสภาพอากาศบริเวณนั้นๆได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ให้เห็นภาพเลยเป็นลักษณะลมฟ้าอากาศบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกันค่ะ ก็ภาพด้านซ้ายนะคะ เป็นแผนที่อากาศนะคะ แสดงถึงหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเหนือบริเวณทะเลจีนใต้ หย่อมความกดอากาศต่ำคืออะไร สัญลักษณ์ตัว L ของเรานั่นเองค่ะ เวลามีหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เกิดขึ้นปุ๊บนะคะ นั่นหมายความว่าบริเวณนั้น อากาศบริเวณรอบนะคะ จะไหลมารวมตัวที่เขาแล้วก็จะเกิดการยกตัวขึ้น ซึ่งถ้าผ่านในบริเวณมหาสมุทรเนี่ยเขาก็จะยกไอน้ำความชื้นขึ้นมาด้วยนะคะ สิ่งที่ตามมาจากการที่อากาศยกความชื้นขึ้นมา นี่ค่ะ ดูภาพถ่ายดาวเทียมเลยนะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมนี้จะแสดงถึงลักษณะเมฆนะคะ ที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้อยู่นั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ลักษณะลมฟ้าอากาศในบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำค่ะจะมีเมฆปกคลุมอยู่มากนั่นเอง ต่อมานะคะเรามาลองสรุปความรู้ออกมาในรูปแบบชิ้นงานนะคะ เพื่อสื่อสารให้เพื่อนๆ หรือคนอื่นๆ เข้าใจมุมมองความรู้ของเรากันค่ะนะคะ โดยนักเรียนนะคะจะร่วมกันออกแบบนะคะ วางแผนเพื่อสร้างแบบจำลองในการเคลื่อนที่ของอากาศ ให้เชื่อมโยงนะคะ กับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นมาจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ หรือจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการออกแบบชิ้นงานและนำเสนอก็ได้นะคะ จะใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมใจก็ได้ในการจัดทำเป็นไฟล์ภาพ ได้ตามความสามารถความถนัดของนักเรียนเลยนะคะ มาลองดูนะคะว่ารายละเอียดของชิ้นงานเรามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ควรมีในแบบจำลองนะคะ ต้องแสดงออกถึงปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศได้แก่ 1. ต้องมีการระบุนะคะ ความแตกต่างของความกดอากาศระหว่าง 2 บริเวณนะคะ โดยอากาศของเราย้ำนะคะ จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำค่ะ แล้วก็อากาศเหนือบริเวณความกดอากาศต่ำจะมีการยกตัวนะคะ ส่วนอากาศบริเวณเหนือความกดอากาศสูงจะจมตัวลงค่ะ นี่คือขอบเขตนะคะของแบบจำลองที่เราควรมีค่ะ แล้วเกณฑ์การประเมินของเราล่ะคะทำยังไงถึงจะยอดเยี่ยม perfect มาดูกันค่ะ 1 นะคะ จะให้คะแนนในส่วนของการวางแผนนะคะ ออกแบบต่างๆ 2 นะคะ การเลือกใช้วัสดุของเรานะคะ 3 นะคะ ประดิษฐ์ตามที่เราวางแผนมาไหม ออกแบบสร้างสรรค์ตามที่เราวางแผนมาไหมนะคะ 4 นะคะ เป็นการนำเสนอผลงานแล้ว 5 ก็คือการดูแลรักษาอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เราใช้ค่ะ หลังจากที่เรานะคะเรียนทำกิจกรรมมาทั้งหมดแล้วมาร่วมกันสรุปความรู้นะคะ สรุปสิ่งที่เข้าใจร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ การหมุนเวียนของอากาศสรุปแล้วคือเกิดจากความแตกต่างนะคะของความกดอากาศ 2 บริเวณนะคะ โดยอากาศจะมีการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำซึ่งเราจะสามารถเห็นได้ชัดเจนในการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบนะคะ ถ้าพิจารณาในแนวดิ่งนะคะ อากาศเหนือบริเวณความกดอากาศต่ำจะยกตัวขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นอากาศเหนือบริเวณความกดอากาศสูง เขาจะจมตัวลงค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ การเคลื่อนที่ของอากาศทั้งในแนวราบและแนวดิ่งนี้ ก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศต่อไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามานำเสนอนะคะ แบบจำลองการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ โดยใช้รูปแบบนะคะ ทีมเกมทัวร์นาเมนต์นะคะ จัดแยกนะคะ สมาชิกแต่ละกลุ่มไปประจำกลุ่มอื่นๆเลย รับฟังกลุ่มเพื่อนมาแล้วก็ถามความรู้มาให้ได้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนำความรู้จากกลุ่มเพื่อนนะคะ มาร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็สรุปความรู้อีกครั้งค่ะ มาดูตัวอย่างแบบจำลองนะคะ ที่เพื่อนสร้างขึ้นมาเนาะว่าในอากาศร้อนนะคะ ความกดอากาศต่ำอากาศจะยกตัวขึ้นนะคะ ถ้ามีความชื้นก็จะเกิดเป็นกลุ่มเมฆขึ้นนะคะบริเวณที่มีความกดอากาศสูงอากาศจะจมตัวลงนะคะ เป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำและเมื่ออากาศแต่ละบริเวณเกิดการไหลเวียนแทนที่กันนะคะ ก็จะเกิดเป็นการหมุนเวียนของอากาศขึ้นนั่นเอง ถ้าเป็นในแนวราบก็จะเคลื่อนที่จากความกดอากาศสูงไปความกดอากาศต่ำค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำผลงานของเรามาจัดประกวดนะคะ ในลักษณะของนิทรรศการที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนกันนะคะ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียนนะคะ ได้ศึกษากัน แล้วมาร่วมกันนะคะ คัดเลือกผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ เพื่อนำไปใช้เป็นสื่อการสอนในวิชานี้ต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากเรียนกันไปแล้วนะคะ นักเรียนร่วมกันตรวจสอบนะคะ ประเมินขั้นตอนต่างๆ ที่เราเรียนมากันในวันนี้ ว่ามีจุดเด่น จุดบกพร่องในเรื่องใดบ้างนะคะ มีเรื่องที่สงสัยหรือว่าอยากรู้ในเรื่องไหนเพิ่มเติมนะคะ ให้ช่วยระบุมาได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เรียนมาในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการหมุนเวียนของอากาศนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะเรียนกันในหัวข้อไหน รอติดตามกันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ